ครับนี่คืองานบุญบ้านเกาจี อำเภอโพธิ์ชัยนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดปีสองพันหกสิบเจ็ดนะครับ มื้อนี้วันที่เก้านะครับ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพาพี่น้องเบิ่งบูธ นะครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นบูธของตำบลไหนครับหรือจังไหน
ของเทศบาลตำบลชัยวารีค่ะ
โอ้เป็นเทศบาลตำบลชัยวารี เทศบาลตำบลชัยวารีอยู่ทางไหนเนาะชัยวารีเนี่ย
เชวลีก็อยู่นี่ค่ะ
โอ้อยู่ในตัวอำเภอนี่เนาะ
ค่ะ
เฉพาะผมบ่เคยเห็นนั่นแต่ยินแต่ชื่อ
เทศบาลตำบลชัยวารี
โอ้เป็นเทศบาลเนาะเทศบาล
ของอำเภอโพชัยแล้วก็จะมี
อืม
เออจริงๆมันเป็นตำไอตำบลขามเปียค่ะ
โอ้
แต่ว่า ชัยวารีใส่ซื้อเป็นใส่ซื้อนี่มาตาโดนสินะค่ะ
อืม ตำบลชัยวารี กับขามเปียอันเดียวกัน
ใช่เพราะว่าตำบลชัยวารีจริงๆอยู่ตำบลขามเปีย
อืมอยู่ในตัวอำเภอนี่เนาะ โอ้นะครับ
สิเก็บแล้วค่ะป้อนบนแล้วค่ะ
บอกครับบอก
หาม่วงค่ะ
<laughs> อันนี้แม่นหยังครับของเฮาตำบลเฮา
ข้าวจีไฮเทคค่ะ
โอ้เขากีให้เทค มันที่คล้ายๆของทาโกยากิญี่ปุ่นเหมือนตัวนี่
ค่ะ
<laughs> ปรับปรุงทันสมัยขึ้นมา คำละห้าบาท ทำทาโกยากิ ตำบลชัยวารีนะครับด้วยนี่เอา
เทศบาลค่ะ
บุญ
เทศบาลตำบลชัยวารี
โอเทศบาลเป็นเทศบาลตำบลชัยวารี
อันนั้นคือปลัดของเราค่ะ อันนี้คือปลัด
โอ้ โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ท่านปลัดบ่ครับ
ครับผมเอาเชิญเชิญเชิญชิม
ปลัดตำบล ตำบลชัยวารี
ครับผมเทศบาลชัยวลีตำบล
อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ตำบลขามเปีย
โอ้ตำบลขามเปีย
แม่นครับตำบลขามเปียมีสองท้องถิ่น อ่าในส่วนของในนั่นก็คือเทศบาลชัยวลี
อืมครับครับ ครับ
ครับอบตขามเปีย
มื้อนี้เป็นบุญบ้านเกาจี้มื้อแรกนะครับวันที่เจ็ดโอ้วันที่เก้า
เก้า
กุมภาพันธ์สองพันหกสิบเจ็ดนะครับ
แม่น
เบิ่งเพิ่นแห่แล้วก็เลยชมบูธ มื้อนี้เขาชมบูธของ เทศบาลชัยวารี
ครับผม
นะครับของท่านปลัดเพิ่นเด้อนี่เด้อปลัด
อ่าเชิญพี่น้องมาเที่ยวงานเด้อมีอีกมื้ออื่นมื้อ
ตำบลชัยวารี อืมอีกสองมื้อเนาะ
อีกสองมื้อครับ
ประกวดนางงามมื้อใดล่ะครับ
ประกวดงานมื้ออื่น
มื้ออื่นเนาะ
แม่นครับ
มื้ออื่นมื้ออื่น สิได้มาทายนางงามอ่ะนะย่านพลาด
มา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 
ถามบางคนว่าวันอาทิตย์ ความ
วันอาทิตย์นี่วันอาทิตย์นี่คือประกวดร้องเพลง
โอ้ประกวดร้องเพลง
ท้องถิ่นท้องที่
มืออื่นมืออื่นเนาะครับเนาะ
แม่นครับมามามื้ออื่นมาเอาบุญนำกัน
เดี๋ยวจะมาทายนางงามมาทายทุกปีนางงามข้าวจี่ไฮเทคนะครับของตำบล อ่าของเทศบาลชัยวารีนะครับ คล้ายๆทาโกยากิของญี่ปุ่นเลยนะครับ เอานี่นี่ครับนี่คนทำด้วยนี่ <laughs> คนทำ
ค่ะ เหมือนค่ะเฮ็ด
ทาโกยากิ ข้าวจี่ เดี๋ยวเบิ่งทางพี่กันนะครับ มาคำนะครับคนที่เก็บแล้วล่ะมาคำ ตำบลชัยวารี เทศบาลชัยวารีครับนี่คือปั้นข้าวจี นะครับเป็นอัตลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของอำเภอโพธิ์ชัยเขาเลยนี่นะครับเป็นสูตรดั้งเดิม
สูตรดั้งเดิม
สูตรดั้งเดิม
สูตรใส่เกลือ
ถ้าเกลือจีเลย แล้วก็หมุน ใส่วิธีหมุนใส่ความอดทนเติบ อืม พวกคือข้าวจีซุมือนี่ได้ข้าวจีซุมือนี่ว่างไว้ว่างไว้ว่างไว้บักเต็มแล้วพี่
กี้ตัวนี้กี้นาแหมนั่น
อืมอันนี้เป็นข้าวจีที่โบราณ
เออ
ข้าวจีโบราณที่
อยากให้เสื้อกระจันแก้ว
ปลาแดกแก้วปลาแดกต่ำ ปลาแดกต่ำ เอาปลาแดกต่ำบีบีออกปลาแดกต่ำยัดเข้าทางใน กิน แซ่บ นะครับ นี่นะครับผู้จีผู้จีนี่ผู้จี <laughs> พี่ผู้จีนะครับ
กี้นาแหม
เอายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ <laughs> นี่ ยิ้มเก่งอยู่ดิเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันหาโมงแล้วนะ หาโมงแล้ว โอ้หอมเนาะ ข้าวจีโบราณเลยครับข้าวจีสดๆเลยนี่กินกับปลาแดกได้นี่เด้อนี่ แก้วบองแก้วบองหรือปลาแดกตำบ้านเฮา ข้าวจีโพ่ไส้โพ่ได้ใส่ไข่บ่เนี่ย
ใส่ค่ะ
โอ้ใส่ไข่คือกัน
แต่ว่าต้องย่างให้มันแบบ
อืม
เกรียม
โอ้ต้องย่างให้มัน
ให้มันแห้งก่อน
ให้มันแห้งๆก่อนเราจึงใส่ไข่
ค่ะถ้าถ้ามันไม่แห้งเอาใส่ไข่แล้วมันจะ
มันจะซึมเข้าไป
มันจะไม่เกาะกัน
โอ้มันบ่เกาะกันต้องมีเทคนิค
ต้องให้มันเกาะกัน
มีเทคนิคได้นี่เป็น
จนสุกแล้วค่ะ
อืมนี่คือ ประสบการณ์โบราณใน ในบุญปั้นข้าวจีอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดปีสองพันหกสิบเจ็ดนะครับ มื้อนี้วันที่เก้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ผมมาถ่ายการเปิดงานการแห่แล้วก็เลยมาเยี่ยม นะครับมาเยี่ยม บูธต่างๆอันนี้เป็นบูธของเทศบาลตำบลชัยวารีนะครับ เทศบาลตำบลชัยวารี เอาขอบคุณหลายๆนะครับ ผู้จีครับครับขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆท่านนายกบอกครับเนี่ย
ครับผม
โอ้ท่านนายกนะครับแซ่บบ่ครับปันกจี
นี่รอบสองครับ
รอบสอง โอ้ท่านนายกนี่กินกับปลาแดกบ่ครับบ่ ปลาแดกตำมาไปแต่แซ่บเนาะ นายกท่านนายก เทศบาลตำบลชัยวารี กินปั้นข้าวจีกับปลาร้าแจ่วบองให้ให้ ให้ดูเลยครับผมไทยเอาผู้เป็นอย่างเนาะ
โอ้ยผมครับผม
ออกได้เลยนี่นะครับ
แต่ถ้าปั่นแก้วธรรมดา เราก็หอมอยู่เก่านะ
หอมอยู่เก่าแซ่บกว่าเก่า ซ้ำนี่อิ่มเลยบ่ต้องไปหาหยังยากเลย
เดี๋ยว
แล้วขอแรงเลย ขอบคุณท่านนายกนะครับเด้อ ท่านนายกครับขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพูนข้าวจีประยุกต์ไปจีประยุกต์นี่ครับขอบคุณหลายๆครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสสวยๆเด้อ ผู้เฮ็ดข้าวจี เอ่อท่านสมัยนี่ครับท่านสมัย เนาะบางเที่ยเบิ่งเพิ่นๆเป็นทาโกยากิไปเลยแต่ว่านี่คือเป็นข้าวจีโพชัยเด้อครับเด้อ ข้าวจีโพชัยแต่ว่าเฮ็ดประยุกต์ขึ้นมาครับแบบนึง ท่านสมัยเอาขอบคุณหลายๆครับ ผลิตภัณฑ์การเกษตร
มากินเถอะนายก
สวัสดีครับ ท่านนายกกำลังกินข้าวกับแก้วบองอยู่
กับสมสมเฮ็ด
<laughs> ว่าเอาท่านนายกบ่ผักเขาน้ำบ่ เอาบะเขือคืนเขาน้ำ
แต่ว่าห่อละร้อย
เอาบะเขือคืนเขาน้ำ
ห่อละสิบบาท
<laughs>
จะเป็นกี่ทีเนาะ หอยแห้งแล้วบาทนะ
เออเอา ไว้ดอกตันเอ้ยผลิตภัณฑ์ อ่าตำบลชัยวารีนะครับเทศบาลชัยวารี
แหนมเห็ด
นี่บ่ยังมีแหนม แหนมหมูเนาะ
แหนมเห็ด
โอ้แหนมเห็ดบ่ครับบ่
เห็ดนางฟ้านาง
เห็ดนางฟ้านางลุ่มพวกผักพวกหยังมีคือกัน ตำบลชัยอาเทศบาลตำบลชัยวารี
เอาเขาวะ
นะครับ
สมจักเป็นบ่เป็น
ผลิตภัณฑ์กาตาก็มีติ๊บเขาก็มีมีหมดอยู่นี่เนาะ เอาเป็นของกลุ่มแม่บ้านเฮาเนาะ อืม คือลบกล้องผมแต่ <laughs> เอานี่กลุ่มแม่บ้านเด้อบาทนี่นะครับผลิตภัณฑ์เช่นติ๊บเขาติ๊บหยังจังซี่
นี่อ้อยช่อละสิบบาท
อืมตำบลนั้นชัยวารีเฮานี่ อ่าอ่ามีเบอร์โทรบ่อยากฝากผมบ่เบอร์โทร หาเพิ่นอยากได้ติ๊บเขาอยากได้สิ่งนั้นมา โทรมาบางเที่ยเพิ่นมาเบิ่งหรือบางเที่ยส่งไปให้จังซี่นะ
โทรกับเทศบาลก็ได้
เออโทรกับเทศบาล เบอร์ใดล่ะครับ
เบอร์ใดอีก
โอ้เดี๋ยวไปถามไปถามเอาเบอร์เอาเบอร์นายกแล้วเนาะ
เบอร์นายก
เอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เอา กลุ่มแม่บ้าน ไปใส่แล้วท่านนายกเมื่อแล้วบ่
แม่บ้าน
ว่าสิเอาเบอร์ท่านนายกได้ห่างเสีย มีผู้สนใจ ไปทางใดล่ะท่านนายก ใช้เบอร์เฮามีบ่หามีผู้สนใจผลิตภัณฑ์สินค้าเทศบาลเฮา มีเบอร์บ่เบอร์โทร
อ๋อ
พวกติ๊บเขาพวกหยังหาเพิ่นอยากได้เพิ่น
ค่ะนี่ค่ะ
เพิ่นว่ามาเอาอยู่ทางเทศบาลเลยซุ่มกลุ่มแม่บ้าน
เดี๋ยวหนูเอาให้เนาะ
อืมครับบอกผมเลยก็ได้ครับ
หนูต้องใส่ตัวซอย
อืมเออครับครับ ต้องใช้ตัวช่วย นายกกินข้าวจี้เราไปเลยบ่เลย ไปล่ะ
เดี๋ยวรอมาสุกแป๊บนึงเดี๋ยวให้ถ่ายนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวรอสุกแป๊บนึง
โอ้ขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายผมรอ เบอร์โทร ผมจะลงเบอร์โทรให้ อ่าผลิตภัณฑ์พวกทิปเขาพวกกัน อ่าผลิตภัณฑ์แหนมเพิ่นเห็นไหม เพิ่นว่าเอาเอาของเทศบาลตำบล ชัยวารีเลยโทรมา อยากได้พวกแหนมเห็ด อืมถ้าอยากได้แหนมเห็ดเบอร์โทร
ค่ะ
ครับ
ห้าสี่ห้า
เบอร์ได้ก็ครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ค่ะ ห้าสี่ห้า
ห้าสี่ห้า
หนึ่งหกแปดห้า
หนึ่งหกแปดห้า
ค่ะ
พี่น้องได้สินค้าของตำบลชัยวารีเช่นแหนมเห็ดนะครับ กระติบเข่าทั้งผู้ละพวกผัก นะครับเอาหรือแม้แต่ปั้นเกาจี้เด้อ ให้โทรมาเบอร์นี้เนาะโทรมาเบอร์นี้ได้ครับเด้อ เอา ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อ เอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ ท่านนายกออกไปแล้วว่านี่ไหม ท่านนายก เทศบาลตำบลชัยวารี โอ้ชัยวารี เทศบาลตำบลชัยวารี ตำบลคำพะอุง หวัดดีครับ ชุดสวยเลยบาทเนี่ย โอ้เจ้าของก็สวยเจ้าของชุดก็สวยแล้วเนี่ย ตำบลคำพะอุง
ค่ะข้าม
มีอย่างเนี่ยครับขอเบิ่งทางในได้บ่
ได้ได้ค่ะ
ได้เนาะ
เก็บไปหมดและล่ะ
ครับบ่เป็นหยัง นี่ครับอ่า ตำบลคำพะอุงอ่ะขอบคุณหลายครับ ครับ
ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตอนนี้
สวัสดีครับ มาคำจักหน่อย มาคำจักหน่อยตำบลคำพะอุง
ใช่ค่ะ
คำพะอุงนี่ทางสิไปโพ้นท้องเลยเนาะ
แม่นค่ะ
คำพะอุงเคยไปทายบังไฟอยู่ ตำบลคำพะอุง
วัดภูกุมข้าวอะค่ะ
อืมอืมเคยไปทายวัดผู้เก่าเคยไปอยู่
ใช่ใช่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตำบลเฮานี่แม่นหยังครับตะกร้า
ตะกร้าค่ะ ค่ะอันนี้เสือผู้กุมเขาค่ะ
โอ้เสือผู้กุ้มข้าวห้อยแล้วผู้กุ้มข้าว
อันนี้ปทุมมาค่ะปทุมมาคือดอกไม้คือดอกกระเจียวนี่แหละค่ะ
แม่นหยังก็ครับ โอ้ดอกกระเจียว
แต่ว่าสีนั่นสีนี่ค่ะ
โอ้อันมัน
อันนี้คือเพิ่นเอามาขยายพันธุ์แล้ว
โอ้มันเป็นนอมันบ่
แม่นค่ะ หัวเพิ่นเอาไปปลูกขยายพันธุ์
อืมเป็นหัวเป็นหัวเป็นหัวขยายพันธุ์
อันนี้ถุงละยี่สิบบาท
ถุงละยี่สิบบาท
ใช่ค่ะ
ดอกจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้สายพันธุ์นี้ค่ะ
ยี่ยี่สิบบาท
อันนี้สายพันธุ์แดงชาโด
โอ้มันจะออกเป็นจังซี่เนาะ
มันมันเป็นดอกกระเจียวค่ะ แต่ว่าเป็นอ่าเขาเจ้าผสมสายพันธุ์ใหม่มาจากภาคเหนือค่ะ
เออ โอ้งามตัวออกมาเนาะ
แม่นค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น ลานนาสโนจะเป็นสีขาวที่ สินค้าพวกนี้ก็คือปลูกที่ภูกุ้มข้าวค่ะ
ปลูกที่ภูกุ้มข้าว
ค่ะ แล้วก็เราจะใช้ไหว้พระธาตุบูชาพระค่ะที่ภูกุ้มข้าวค่ะ
อืมไหว้พระธาตุภูกุ้มเขา ขึ้นไปสูงสูงหน่อยเนาะค่อยขึ้นไปไหว้
แม่ค่ะจะมีองค์พญานาคอะค่ะ
อืม
มีองค์พญานาคมีพระธาตุภูกุ้มข้าวมีพิพิธภัณฑ์หอยร้อยสามสิบล้านปีอยู่ตรงนั้นค่ะ
โอ้มีเหมือนเนาะเยอะ
อันนี้เป็น เป็นหอยร้อยสามสิบล้านปีค่ะ
ดูวัดภูกุ้มข้าว
ใช่ อันนี้ได้ที่วัดภูกุ้มข้าว อันนี้จะเป็นกระดูกไดโนเสาร์
โอ้ไดโนเสาร์ก็มี
เจออยู่ที่บ้านโนนใหญ่ค่ะ
บ้านโนนใหญ่
ค่ะ วัดภูกระโตบ้านโนนใหญ่
เป็นกระดูกไดโนเสาร์เนาะ
แม่นค่ะ ชิ้นส่วนของขาหน้า
วัดภูกุ้มข้าวไดโนเสาร์
อันนี้วัดภูกระโตกค่ะแต่
โอ้วัดภูกระโตก
ค่ะ แต่ว่าฟอสซิลหอยนี่เราเจอที่วัดภูกุ้มข้าวใช่ค่ะ
วัดภูกุ้มข้าว เป็นสถาน
ก็เลยเอาเอามาแสดงให้เป็นตัวอย่างค่ะแต่ที่จริงแล้วที่อยู่พิพิธภัณฑ์อยู่ที่ภูกุ้มข้าวจะมีประมาณ
อืม
แปดพัน กว่าชิ้นค่ะ
โอ้มีเป็นพิพิธภัณฑ์เลย
แม่นค่ะ
พี่น้องไป
พูดไปมองใดก็คือมีแต่อันนี้เลยค่ะ
อืมพี่น้องไปเที่ยวได้
ก็เลยบอก ค่ะ
ไปทำบุญไปไปเที่ยวน้ำ
ได้ ใช่ค่ะ
ภูกุ้มเขา
ไปขอโชคขอลาภขอหวยได้
โอ้ถือว่าเป็น
จะมีองค์พญานาคอะค่ะ
สถานที่สำคัญของตำบลคำพะอุงเฮาเนาะ
ใช่ค่ะ
อำเภอโพธิ์ชัยเฮา
ใช่
โอ้นะครับเด้อเอาพี่น้องอยาก อยากเห็นนะครับหอย หอยกลายเป็นหิน
ใช่หอยกลายเป็นหินค่ะ
ล้านปี กระดาษกระดูกไดโนเสาร์ให้ไปที่วัดภูกุ้มข้าว
ค่ะ
ตำบลคำพะอุง
อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ด้านด้านนี่เนาะครับ
นี่สินค้าเราก็เก็บไปแล้ว
อืมเจ็บไปแล้วครับผมมาคำจังหน่อย เพิ่นแห่เพิ่น
เก็บเก็บผลิตภัณฑ์จากภูกุ้มข้าวค่ะ จะเป็นกลุ่มที่ภูกุ้มข้าว
เพิ่นเพิ่นเพิ่น
เสื้อตะกร้า
อืม ตะกร้าใบเท่าไหร่ครับนี่
อ่ามันมีหลายราคาค่ะอันนี้ก็แปดสิบบาท
โอ้แปดสิบบาท
ค่ะแปดสิบบาท
เอาบ่แพงตัวสั่น
ค่ะกลุ่ม
ไม่แพง
วิสาหกิจเปิดสารเองค่ะ
อืมสารเอง
ฝั่งนู้นเขาเก็บไปแล้วจะเป็นผ้าทอ
โอ้เป็นผ้าทอ
อันนี้เป็นกลุ่มตะกร้าจักสานจะเป็น
อืม
ดอกไม้
ธรรมดาสิน
ดอกไม้ไหมก็เก็บไปแล้วค่ะแปลงใหญ่มันแปลงใหญ่เก็บไปแล้วเหลือแต่เสือ
อืมผมมาคำหน่อย
มาค่ะค่ะมืออื่นว่างไหมค่ะ
เพราะว่าเพิ่น เพิ่นเปิดงานแล้วผมยังมา
ค่ะ
เพิ่นเปิดงานแล้ว
พรุ่งนี้มีวางขายเหมือนเดิมค่ะ
โอ้พรุ่งนี้มีเหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ
เอาสินค้าผลิตภัณฑ์ทั้งหลายนี่ สมมติว่าพี่น้องเห็นแล้วอยากได้สั่งทางโทรศัพท์ได้ว่าจังสิ
อ๋อได้ค่ะ
ฝากเบอร์โทรบ่ครับฝากเบอร์โทรเนี่ยสั
นี่ค่ะ เบอร์โทรตามนี้เลยนะคะ
เออเบอร์ไหนครับ
อันนี้เป็นกลุ่มจักสานตะกร้าพลาสติก
เออ
กลุ่มแม่บ้านบ้านภูเขาทอง หมู่ที่ห้านะคะตำบลคำพะอุง
เบอร์นี้นะครับ
นะคะสั่งสนใจสั่งได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด ศูนย์ สอง สาม ห้า ศูนย์ สามค่ะ
โอ้เบอร์นี้เนาะตะกร้าของกลุ่มแม่บ้านเนาะครับ
ค่ะ กลุ่มตะกร้าพลาสติก
โทรมาเบอร์นี้เนาะครับ
ใช่ค่ะ
พวกอันนั้นเด้พวกดอกไม้พวก
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ กลุ่มเดียวกัน
โอ้กลุ่มเดียวกันเนาะเบอร์นี้แหละเนาะ
ค่ะ อันนี้จะวางขายที่ภูกุ้มข้าว
อืมเบอร์นี้เนาะ
ค่ะ
อืม
กลุ่มนี้ จะไปอยู่ที่ภูคุ้มข้าว
โอ้ภูกุ้มข้าว
ค่ะ
เข้าไปภูกุ้มข้าวซูเมอร์นี่เห็นมันบ่
เห็นค่ะ
ได้เลยเนาะ
มีค่ะ มีตลอดศาลที่นั่นเลยค่ะ
มีตลอดอยู่ที่นั่นเลยเนาะ
ค่ะ
นะครับ นี่ครับ ตำบลคำพะวง ชุด มาด้วยชุดสีแดงๆสวยๆนะครับแล้วก็คนใส่ก็สวยนะครับมีแต่ผู้สวยๆเอามาได้ครับตำบลคำพะวงต้อนรับพี่น้อง
ค่ะ
นะครับจะไปเที่ยววัดภูกุ้มเขาก็ได้ หรือสิไปพวกสินค้าโอท็อปของตำบลคำพะอุง นะครับก็ได้เนาะครับเนาะ แต่ว่าสินค้าที่มีหลายเรื่องมื้อนี้ผมมาคำกับเพิ่นเก็บแล้ว เป็นพวกผ้าพวกหยังมีหมดเด้อนะครับ
ทอลายตาคีบของอำเภอโพชัยจะมีผ้าทอลายตาคีบเหมือนที่หัวหน้าใส่ผ้าสบายที่หัวหน้าใส่ค่ะลายตาคีบ
ครับ โอ้นี่เป็นหัวหน้าบ่ครับบอก
หัวหน้าคะหัวหน้าคะ
สวัสดีครับ
ผ้าตาคีบ
<laughs> สวัสดีครับเป็น
ค่ะ สวัสดี
เป็นหัวหน้านะครับน้อง
ค่ะ
หัวหน้ากลุ่ม
ค่ะ
หัวหน้ากลุ่ม
หัวหน้าฝ่าย
หัวหน้าฝ่าย
ก็อยู่เทศบาลค่ะ
อยู่เทศบาลตำบลคำ
โอ้เทศบาลตำบลคำพะอุง
ค่ะวันนี้เทศบาลมานิทรรศการแล้วก็เชิญกลุ่มแม่บ้านต่างๆมาร่วมในนิทรรศการด้วยค่ะ
ครับ ผมเคยไปทายบุญบั้งไฟมีแต่พวงงามตัว
ค่ะสาวสวยคำพวงค่ะ
แม่ แม่บุญบั้งไฟ
คำขวัญค่ะ
โอ้ไปเบิ่งคำขวัญกันนะ
ค่ะนี่ค่ะคำพันตัวใหญ่ๆค่ะ
คำขวัญ อ๋อตำบลคำพะอุงนะครับเด้อนี่เอาเป็นคำขวัญ ตำบลคำพะอุง